สวัสดีค่ะ มื้อนี้พามากินส้มตำ ตำป่า ร้านป้าลัก เคยกินแต่สมัยยังเรียน เพิ่นมาเปิดอีก ก็เลยไปซื้อมากิน กินทุกวัน แต่ก่อนน่ะกินเกือบแทบทุกมื้อ เวลาเลิกเรียนน่ะไปซื้อกินกับหมู่ ซิมเบิ่งก่อนเด้อ รสชาติมันยังคือเก่าบ่ หรือแซ่บกว่าเก่า ป๊าด โอ๊ย โอ๊ย อื้อหือ อื้อหือ น้ำลายแตก ซิมน้ำก่อน อื้อหือ สุดยอด แซ่บ มากินนำกันเด้อจ้า อันนี้ผักบุ้ง แล้วก็ให้หลายๆ ได้ผักก็ได้ ตำป่า ป๊าด ผักบุ้ง ตาสิเป็นรอยๆ แหน่จักหน่อยเด้อจ้า หิวนอน แซ่บ ซดน้ำก่อน สุดยอด